เอ้ยพี่น้องจ๋ามาเบิ่งอันถอยมาใหม่แล้วพี่น้อง ถอยมาใหม่แล้วเฮ็ดพียูจักเครื่องแล้ว เปิดเบิ่งนะเมลานีอันนี้ถอยมาใหม่แล้ว โน้ตบุ๊กติพี่น้อง เบิดจังว่าจักอันแล้ว อันข่อยว่านะ อันนี้เครื่องที่สี่อันนี้ให้เมลานี่จองของเมลานี
Mm.
เออของเมลานีอันนี้ให้เมลานีเครื่องที่สี่นี่เมลานีจองเลยพอเครื่องที่ห้าไอ้ผู้สองสามเครื่องแม่
C'est quoi ça?
เล่นจนแม่เล่นจนมุน
C'est pour charger?
แม่ เล่นจ
Bah, le chargeur, il est là.
แม่เล่นจนมุนพี่น้อง
Non, c'est pour mettre sur le chargeur peut-être.
บัดนี้
Pour brancher le chargeur.
บัดนี้คือสิบ่ได้บายน้ำ เพิ่นดอกอันนี้ก็สิบายเที่ยงอันนั้นล่ะเครื่องลูกชายซื้อให้น่ะเออของเมลานีเอามาเล่นเกมแต่ลูก
Ah oui. Mm.
เออเบิ่งพี่น้องซื้อมาเล่นเกม
Ah oui, ok, j'ai compris. C'est pour le chargeur.
Oui, c'est ça, je te dis pour le chargeur.
ซื้อมาเล่นเกมพะนะพี่น้องมาเบิ่งคอมพิวเตอร์เมลานีไอ้บุกเอาบ่ได้มาเฮ็ดงานแต่ลูกมาเล่นเกมอย่างเดียวติ
Hmm.
C'est pas pour travailler l'école alors.
Je peux faire aussi.
<laughs> เบิ่งลูกสาวข่อยพี่น้องบ่ติดอยู่แต่ว่าติดเกมก็เข้ากันล่ะว่าแม่ติดอยู่ลูกติดเกมเอาจั่งซี้ล่ะมันค่อยว่ากันบ่ได้เอาคนละติดเนาะพ่อติดหยังคือพ่อนี่พ่อจะว่าติดแนวอื่นเด้อ <laughs> เออมาเบิ่งกันนะลูกหนักบ่สิรู้ป่ะ
Ouais, il est plus lourd. Normal, il y a plus de trucs dedans.
หนักก็อันเครื่องของ นะ
Comme il est fait pour jouer, il est plus gros. Il a plus de trucs dedans là.
แหว
Regarde, le chargeur, il est plus gros aussi.
โอ้ของเสียบก็ใหญ่เอ็ดเป็ดอยู่บัดนี้กล่องก็ใหญ่เบิ่งนี่พี่น้องกล่องอ่ะแบกได้ว่าละลูกขึ้นเป็นตาลูแท้ห้องนาตอนเลเชเด้ของขวัญแม่
Mais non, il y a rien dedans. Regarde, là, c'est plus. Là, t'as un gros trou aussi.
โอ้
Il est plus gros, hein.
มึง
Il est plus gros, hein.
โน้ตบุ๊กมา เล่นเกมเงิดหลาย
C'est normal, regarde. C'est un ventilateur plus.
โอ้ย
ว่าให้ลูกพะ นะเจ้าของซื้อมา
Il y a un ventilateur aussi.
ห่าง
Ah oui, un ventilateur.
เล่นพียู <laughs> เนาะเมลานีให้เบิ่ง
C'est si t'as Ah ouais.
ให้เบิ่งดีบ่
Regarde.
Hmm.
ดีบ่ลูกให้เบิ่งเออดี
T'as un ventilateur ici aussi.
Hmm.
ดีพะนะพ่อ merci พ่อแม่
Ouais, merci beaucoup.
<laughs>
Merci พ่อพี่ช่วยพ่อแม่
Hmm.
อีพ่อคือบ่ออกกล้อง
อีพ่อใจดีว่ะ
Alors, le manuel pour pas que je le casse.
เอาเล่นเกมบัดนี้บ่ต้องนอนเด้อ
T'as fait toi vu le manuel ou t'as pas vu?
Ah, je l'ai vu, hein, c'est sorti, je sais pas où je l'ai sorti.
T'as mis derrière, non?
หาหยังลูก
Manuel.
Le livre.
Ah, le voilà.
Oui, là.
ไว้สิรีไว้ส่งซะเออ เอาเมลานีมาให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องเมลานีซื้อโน้ตบุ๊กมาเล่นเกม
Je sais où l'allumer, mais.
อืมทำนี่แหละพี่น้องจ๋าขอบคุณหลายๆบ๊ายบายพี่น้องสลูกบ๊ายบาย